สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมได้อุปกรณ์ตัวนี้มา ชื่อว่า vlogmate mini นะครับนี่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะทำให้การถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลัง หรือการถ่ายรูปด้วยกล้องหลังของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตัวนี้ใช้กับเจ้าตัว iOS นะครับหรือฝั่ง iPhone นั่นเอง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ และด้านหลังนี้นะครับก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานของเขานะครับนี่จะเป็นพวกการใช้นะครับกล้องหลังในการถ่ายรูป แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นจอ AMOLED นะครับ 320 ppi ความสว่างเขาอยู่ที่ 700 nit นะครับพรีเมียมเลยนะตัวนี้นี่เขาบอกเลย แล้วก็ One Remote Many Use นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Plug and Play นะครับไม่ต้องลงแอปพลิเคชันนะครับ และต่อไปก็เป็น Real Time Display นะครับไม่มี lag แน่นอนเพราะว่าเป็นการต่อสายเข้ากับโทรศัพท์เราโดยตรง แล้วก็แบตเตอรี่ฟรีนะครับก็คือไม่ใช้แบตเตอรี่นะตรงนี้ ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของ Magnetic Snap นะครับก็คือเป็นการติดกับหลังเครื่องของเราใช้เป็น MagSafe นั่นเองนะครับ แล้วเขาบอกว่าตัวนี้ Hub Friendly นะครับก็คือใช้งานง่ายในส่วนของ Multi Device ก็คือใช้ได้หลายอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้มีน้ำหนักที่เบาบางมากๆนะครับ มาเรามาแกะกันดีกว่านะครับ หลังจากที่เราดูสเปคไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาดูกันนะครับ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ด้านในก็จะมีส่วนของเจ้าตัวหน้าจอนะครับอย่างนี้ และด้านล่างก็จะเป็นส่วนของตัวควบคุมนะครับ ตัวนี้ และนะครับนี่ที่ผมบอกนะไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเป็นการต่อสายโดยตรงนี่ดึงออกมาเลยครับ นี่นะครับ เจ้าตัวหน้าจอนะครับ Vlog Mini ตัวนี้นะครับ เล็กๆ พกพาง่ายน่ารักน่ารัก ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ MagSafe นั่นเองแม่เหล็ก MagSafe นะ และนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพอร์ตที่เป็น Type C นี่นะครับ Type C ตรงนี้ อ่ะนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สายเขาดึงขึ้นดึงลงแบบนี้ได้นะเนี่ยเดี๋ยวและตัวนี้ครับคือรีโมทชัตเตอร์นะครับ ผมแกะออกมาจากตัวหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปชาร์จก่อน แล้วเจ้าตัวรูปทรงของตัวหน้าจอของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เปิด on แล้วก็ off นะครับในการปิด เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ด้านล่างมีอะไรมาให้อีก ด้านล่างของเขาจะมีในส่วนของหัวสายแปลงนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับคือหัวสายแปลงใครที่ยังใช้โทรศัพท์ iPhone รุ่นเก่าๆที่เป็นหัว Lightning อยู่ ก็ยังสามารถใช้กับตัวนี้ได้นะครับนี่ อ่ะนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของซองผ้านั่นเอง พกพาง่ายๆนะครับ มีหน้าจอแบบนี้ไม่มีซองผ้าไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวตัวหน้าจอเขาจะเป็นรอยนะครับ และนี่คือแม่เหล็กนะครับไว้ติดหลังโทรศัพท์กรณีที่ โทรศัพท์เราไม่มี MagSafe เนาะเราก็สามารถตัวนี้ไปติดได้นะครับ หรือถ้าเกิดมี MagSafe รู้สึกว่าไม่แน่นก็เอาตัวนี้ไปใช้งานได้ ติดหลังเคสโทรศัพท์หรือหลังโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แถมมาให้ด้วยกัน 2 ตัวด้วยกันเลย เดี๋ยวผมจะทำการถอดสายนะครับ เพราะว่าใช้กับ iPhone รุ่นเก่าที่เป็น Lightning นะ ถอดหัวตรงนี้เอาเขาออกนะครับ และเอาหัวนี้เสียบเข้าไป แบบนี้ รูปร่างหน้าตาเขาจะแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นหัว Lightning นะครับ ก็สามารถใช้กับ iPhone รุ่นเก่าได้อย่าง easy easy นะครับ ตัวนี้ มาแกะหน้าจอออกมาแล้วครับ ก็จะเป็นแบบนี้ และนะครับผมจะทำการลองติดเลยนะครับ เคสผมเป็นแบบนี้นะ แปะเข้าไป นะครับ แล้วเอาเจ้าตัวปลายสายของเขาตรงนี้นะครับ เสียบเข้ากับโทรศัพท์ เฮ้ยผมว่าตรงนี้เขาออกแบบมาดีนะครับ ในส่วนของปลายสายที่เป็นหัว Lightning เนี่ย เวลาเสียบนะครับ มันจะเลื่อนเองเห็นไหมนี่นะครับ ไม่ต้องมานั่งจัดสายอะไรวุ่นวายครับ แล้วเราก็กด on แบบนี้เลย จากนั้นนะครับ สังเกตเห็นไหมนี่นะครับ เราเปิดแถบลงมา ก็จะมีการเชื่อมต่อเจ้าตัวแชร์หน้าจออัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะก็จะขึ้นมาในส่วนของหน้าจอมัน ชัดไหมเพื่อนๆ เห็นจากกล้องนะครับ เห็นจากกล้องจากตาผมเห็นเนี่ยต้องบอกเลยว่าหน้าจอหลังเขาชัดมากแล้วครับ แล้วก็ 700 nit เนี่ยสู้แสงได้ดีเลยนะครับ ในแสงกลางวันเนี่ยคมชัดของหน้าจอของเขานะครับเฮ้ยไม่ธรรมดา และเรื่องการ lag ไม่ต้องกังวลแน่นอน เพราะว่าเขาเสียบสายแบบนี้ อาการ lag ไม่มีแน่นอนนะครับ นี่อุ้ยถือว่าดีเลยอะหน้าจอเขาก็คมชัดสีก็สวยนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิดดู และเดี๋ยวเราจะลองกับโทรศัพท์ Android นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาบอกเลยว่ามันเกิดมาเพื่อ iPhone แต่ว่าเราจะลองโทรศัพท์ Android ดูแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เปิด on นะครับ ขึ้นแบบนี้ สักครู่นะ Please unlock cable connect ดูนะ เจ้าตัวนี้นะครับ มันเกิดมาเพื่อ iPhone iOS เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบกับ Android จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับลองเจ้าตัวรีโมทตัวนี้นะครับ แล้วลองรีโมทใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น MagSafe เนี่ยฮะติดแบบนี้เลย เจ้าตัวรีโมทตัวนี้นะครับ เราก็เพียงแค่กดลงไปนะครับ เราทำการเชื่อมต่อจากตัวรีโมทนะครับ นี่แตะเข้าไป จับคู่ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเลือกให้ดูนี่นะครับทำการเชื่อมต่อแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ผมจะเข้าโหมดถ่ายรูปนะครับ แล้วถ่ายรูปดู นี่นะครับ ใช้ปุ่มตรงนี้เป็นรีโมทชัตเตอร์ได้ และรีโมทตัวนี้นะครับ ก็เป็นรีโมทแบบระบบบลูทูธแบบนี้ เนี่ยเราสะดวกสบายมากๆนะครับ ด้วยตัวรีโมทตัวนี้ นี่เราก็ติดได้ไปแบบนี้นะครับ และสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์สินค้าไว้ให้ด้านล่างนะครับ ในคำอธิบายคลิปวิดีโอเลย ใครสนใจก็สามารถกดสั่งได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้